สวัสดีครับพบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับวันนี้ครับวันนี้จะมาตอบปัญหานะครับ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับท่านหนึ่งนะครับที่ อยากจะให้สอนตีคอร์ดแบบ ให้ตรงจังหวะให้หน่อยนะครับพอดีมีปัญหาเล่นกีตาร์มาสักระยะแล้วก็มีปัญหาเรื่องหลักการตีคอร์ดนะครับก็คือเขาตีแล้วมันยังมีความกังวลอยู่นะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับการเล่นดนตรีแล้วก็มีความกังวลมันจะทำให้เราไม่กล้าเล่นนะครับแล้วก็จะทำให้เรา ฝึกจังหวะแล้วก็เล่นมันไม่จบเพลงนะครับแน่นอนจุดจุดนี้นะครับคือเล่นไปแล้วมันจะหยุดกลางเพลงหรือว่าเล่นแต่ intro แล้วมันจะหยุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวครูตั๋วจะมาแก้ปัญหาให้นะครับลักษณะง่ายๆนะครับอ่าประเด็นที่หนึ่งคือต้องมี metronome นะครับหรือเครื่องประกอบจังหวะ ที่เป็นแอปพลิเคชันก็ได้นะครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันสามารถเล่นแล้วก็สามารถบอกจังหวะได้ครับอ่าในแอปของโทรศัพท์ก็มีเนาะทีนี้อันที่สอง นะครับให้ทุกท่านนะครับตั้ง tempo มานะครับสมมุติครูตั๋วตั้ง tempo มาสักเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบหรือหกสิบก็แล้วแต่นะครับหรือเจ็ดสิบห้าก็แล้วแต่นะครับเลือก tempo ที่ตัวเองเล่นแล้วอ่ายังมีความไม่ชำนาญหมายถึงว่าเวลาเราเล่น เล่นอย่างเงี้ยนะครับมันยังติดขัดตรงไหนเช่นครูตั๋วเล่นคอร์ด A ไป C sharp อย่างเงี้ยมือใหม่มักเล่นยังไม่ค่อยถนัดนะครับเราก็เลือกมา position หรือตำแหน่งหนึ่งมานะครับเอาสักสี่คอร์ดหรือสามคอร์ดก็ได้นะครับในที่นี้ครูตั๋วจะให้อธิบายไปลักษณะแบบสี่คอร์ดนะครับคอร์ดแรกคอร์ด A คอร์ดสอง C sharp minor คอร์ดสามคอร์ด B minor แล้วคอร์ดสี่คอร์ด E นะครับโดยครูตั๋วจะเล่นแบบลงอย่างเดียวก่อน นะครับ แบบลงอย่างเดียวก่อน อ่า อย่างนี้ก่อนนะทีนี้เวลาเราเล่นแล้วนะครับเราต้องเอาเปิด metronome แล้วแล้วก็ใช้ฝึกในการเล่นอ่านับจังหวะให้ตรงนะทีนี้นะเราจะใช้วิธีการเอาบาง จังหวะของ metronome มาบีบบังคับให้เราเล่นให้ตรงจังหวะแล้วก็ให้ได้นานที่สุดนะครับวิธีแรกนะ one two three ไป ขอละสี่นะครับ เชื่อมกันนะครับ อ่าทีนี้นะครับครูตั๋วฟังเมื่อกี้นะครับมือใหม่ท่านอาจจะไม่ทันนะดูนะความเร็วครูตั๋วจะปรับลงอีกอันนี้มันเจ็ดสิบห้าเนาะจะปรับลงอีกสักประมาณสักเจ็ดสิบหรือหกสิบเก้าหรือหกสิบแปดก็ได้นะครับทีนี้ครูตั๋วจะให้เล่นนะครับลงและขึ้นด้วยนะครับเช่นลักษณะแบบนี้ คือการฝึกนับนะครับเมื่อกี้เราลงเราเล่น เราเล่น up downbeat อย่างเดียวคือจังหวะตกอย่างเดียวต่อไปนะครับให้นับจังหวะ up ด้วยนะครับจังหวะ up คือจังหวะยกนั่นเองนะครับให้นับหนึ่งและสองและสามและสี่และอย่างนี้นะครับ อ่า สองและสามและสี่และอย่างนี้นะ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้นะครับพอได้แล้วนะครับเรารู้จักจังหวะ up แล้วจังหวะ down แล้วทีนี้ ครูตั๋วก็จะติ้งต่างเอานะครับว่าเราจะมี pattern หลักในการเล่นนะครับสมมุติเราอีอ้างจากเพลงนะสมมติครูตั๋วเล่นสมซานมีคอร์ด G สมซานมันอย่างนี้เนาะลงขึ้นฉับขึ้นลงขึ้นฉับหรือว่าเราจะเล่นเพลงที่เราเล่นไม่ถนัดก็ได้นะครับเพลงใดเพลงหนึ่งยกมานะครับแล้วก็เราฝึกเล่นก่อนนะครับเราฝึกเล่นก่อนโดยจะเราจะใช้ท่อนหรือว่า movement นั้นนะครับเช่นครูตั๋วเล่นสมซาน เนี่ยเอาคอร์ดเดียวกันนะเล่นให้พร้อมกับ metronome นะครับ metronome จะเล่นอย่างนี้นะ one two three four อ่า ช้าๆก่อนนะครับ ให้ตรง beat ก่อน อ่าทีนี้พอเราคล่องแล้วนะครับเราก็เพิ่ม tempo ขึ้นไปนะครับเท่ากับ tempo เพลงที่เราฝึกนะท่านนี้นะฮะท่านที่อยู่ดูอยู่นะครับให้เท่ากับเพลงที่เราฝึกเราฝึก tempo ประมาณไหนเช่นหนึ่งร้อยหรือเก้าสิบหรือแปดสิบอ่าตัวจะนับขึ้นไปถ้าเพลงเร็วก็จะมาสักร้อยยี่เนาะ หรือร้อยสิบหรือร้อยหนึ่งครับ one two three four อ่า อย่างเงี้ยนะครับให้เราชินกับจังหวะนะครับพอเราได้แล้วทีนี้ เราก็จะฝึก groupment ไปเรื่อยๆเช่นเราเล่นท่อน intro ไม่ได้นะครับหรือว่าเราเล่นไม่จบเพลงนะครับเราก็ตั้งไปเลยว่าสมมุติจะฝึกกับอันเนี้ย metronome เนี้ย ห้านาทีนะครับเราเล่นคอร์ดวนเนี้ยอยู่สี่คอร์ดเราก็ฝึกไปห้านาทีเลยนะครับให้มีมีมีต่อเนื่องกันแล้วก็ให้มีความไพเราะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะครับมันจะเกิดขึ้นสองอย่างหนึ่งนะครับ pick ดีดมันจะล้ามือดีดจะล้าสองก็คือมือฝั่งกดนิ้วนะครับหรือมือฝั่งกดคอร์ดเนี่ยนะครับมันจะทำหน้าที่แล้วก็มันจะเหนื่อยนะครับมันจะเจ็บปุ้งมือตรงนี้ก็ให้เราพักก่อนนะครับพักก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเริ่มต่อกันใหม่ในในเว้นถัดไปนะครับต้องทำอย่างนี้นะครับโดยอาศัยหลักการนะครับ โดยการยึดหลักดนตรีธรรม ของ metronome นะครับเปรียบเสมือนง่ายๆก็คือ metronome เนี่ยเป็นกองของเราเวลาฝึกนะครับ metronome จะเป็นกองของเราในการฝึกนะครับอ่า คอร์ดไหนอีกถ้าคอร์ดไหนมีปัญหาเช่น B minor อย่างเงี้ยนะ D มา B นะครับ E แล้วก็มา A แล้วก็เปิดนะครับ one two three four อ่าคอร์ดไหนมีปัญหาอีกนะครับ คอร์ด C นะครับ F G มีปัญหาก็ตั้ง C มา A minor F แล้วก็ลง C อ่า พอเข้าใจเนาะหลักการง่ายๆนะครับ ถ้าดีดไม่ทันดีดไม่จบหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ให้เราฝึกกับ metronome นะครับให้ metronome เป็นเพื่อนเรานะครับเราก็จะได้ฝึกนับจังหวะด้วยนะครับฝึกตีคอร์ดของในทางเดิน pick ของเราด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยอ่านิ้วเรานะครับเล่นได้นานขึ้นนะครับแล้วเราก็นับตรงจังหวะมากขึ้นนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ครับสำหรับท่านที่สอบถามมาก็เอาไปฝึกเนาะนะครับหรือว่าใครที่ยังเป็นอาการนี้อยู่นะครับเวลาเล่นกีตาร์ก็เอาไปฝึกลองดูนะครับจะได้เล่นจบเพลงแล้วก็จะได้เล่นได้หลายเพลงแล้วก็ซ้อมในหลายเพลงในเวลาเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ